ถ้าจะว่าในความเป็นจริงแล้วอะความสุขที่แท้จริงของเราเนี่ยนะ เราเคยเข้าใจว่ามันเกิดจากการได้กินของอร่อยๆใช่ไหม การได้ไปเที่ยวที่สวยงาม การได้มีคนมา อ่า ให้ ให้ของให้นู่นให้นี่ มาพูดชมเราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโอเคแหละ อันนั้นมันก็คือความสุข ความสุขแบบหยาบ แบบหยาบก็คือเป็นความสุขทางโลกอะ ซึ่งมันเกิด มันต้องเกิดจากการที่เราไปรับอะไรสักอย่างมา ถ้า ถ้าปราศจากปัจจัยเหล่านี้เราก็จะไม่มีความสุขถูกไหม อืม แต่มันจะมีความสุขอีกรูปแบบหนึ่งก็คือความสุขแบบละเอียดหรือความสุข อ่า ที่ไม่ได้เป็นความสุขทางโลกอะ เป็นความสุขใน ใน ใน ในทางของทางธรรมแล้วกัน อ่ะ ตรงข้ามกับทางโลกก็เป็นทางธรรม เป็นความสุขที่ไม่ได้ขึ้นกับอะไร ไม่ต้องพึ่งพาอะไร เป็นความสุขที่แท้จริง แล้วก็ไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้กับความสุขแบบทางโลก เพราะว่าความรู้สึกเนี่ยมันคนละเรื่องเลย ที่พระพุทธเจ้าเคยบอกว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งเคยได้ยินไหมประโยคนี้ ประโยคเนี้ยคือถ้าใครได้เข้าถึงความรู้สึกแบบเนี้ยก็คือเราจะรู้เลยว่าอ๋อโอเค แบบนี้แหละแบบนี้สินะที่เขาเรียกว่าความสุข คือหลายๆคนเนี่ยคงเคยได้รับแล้วแหละ แต่อาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็คืออาการปิตินั่นแหละ ปิติคืออะไร ปิติก็คือสภาวะเดียวกันก็คือเวลาเราเข้าสมาธิแล้วเกิดความแขนหายตัวหาย ว่าง เบาหวิว สงบเงียบ คือศูนย์น่ะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็คือสภาวะศูนย์ ศูนย์ก็คือไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีอะไรเลย เนี่ยแหละ คือความสงบที่แท้จริง แล้วถ้าเราได้พิจารณาเกี่ยวกับสภาวะนี้จริงๆ แล้วเราจะรู้เลยว่า อ๋อ โอเค สิ่งนี้แหละที่ คือแต่ก่อนผมก็ไม่เคยเข้าใจนะว่าอันนี้คือสภาวะอะไร แต่ว่าลองไปสอบถามกับอาจารย์หลายๆท่านอะไรเงี้ยที่เขาพูดมาก็พูดตรงกันว่าสภาวะนี้แหละคือนิพพาน คือสภาวะนิพพานนะ เออ ก็คือแต่ก่อนเข้าใจว่านิพพานต้องไปเกิด ต้อง ต้องไปเกิดขึ้นหลังจากที่เราแบบตายไปแล้วอะไรเงี้ย ตอนที่เราเรียนตอนเด็กๆ อันนั้นก็คือการคิดของเรานะ การคิดแบบที่ไม่ได้รู้ความจริง ดังนั้นให้ทุกๆคนเข้าใจว่าเวลาเราเข้าถึงสภาวะความว่างนั้นแล้วเนี่ย <coughs> เราเข้าถึงนิพพานังปรมังสุขขังถูกไหม เข้าถึงความสุขอย่างยิ่ง ซึ่งเชื่อว่าถ้าใครได้เข้าไปแล้วก็อ่ะโอเค อาจจะได้รับรู้ว่าโอเคมันคือความรู้สึกแบบหนึ่งนะ และอยากจะบอกว่าสิ่งที่สิ่งที่เป็นการเป็นเป็นการฝึกเนี่ย ที่หลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าในทางพุทธนั่งไม่ให้ติดสุข นั่งแบบว่าเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนั่งสมาธิต้องปล่อยวางคือหลายๆคนน่ะตีความผิดไปซะเยอะ คือจริงๆนั่งสมาธิเนี่ยได้ความสุขนะ อยากจะบอกเลยว่าแต่คือมันเป็นความสุขที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็มันก็จบไปอ่ะแต่คือถามว่าได้ประโยชน์อะไรได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้คือเราเอาสามารถเอาสภาวะเหล่านี้มาใช้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ถามว่าใช้ยังไง เวลาเราเกิดความเบาสบายเกิดความว่างเนี่ย มัน มันไม่ได้แบบว่าพอเลิกนั่งเสร็จปุ๊บหนักเลยถูกไหมมันก็จะเบาต่อไป ไปนอนก็จะเบา พรุ่งนี้เช้าตื่นมาก็จะเบาจนกว่าจะมีเรื่องอะไรสักอย่างที่มันมากระทบเราแล้วเราก็ไปให้ค่าถูกไหมแล้วเราก็ไปวนเวียนไปคิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ยอมวางลง ถึงตอนนั้นน่ะสภาวะก็อาจจะสลายไปแต่ข้อดีของการที่เราทำอยู่บ่อยๆอ่ะ เราก็จะสามารถระลึกขึ้นมาได้ คือเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าเป็นความเคยชินเป็นนิสัยเกิดความชำนาญนั่งปุ๊บก็เข้าง่ายขึ้นเข้าเร็วขึ้น อยู่ได้นานขึ้น อยู่ในชีวิตประจำวันก็รู้สึกมีความเบาสบายมากขึ้น สิ่งเหล่านี้คือความสุขมันก็คือการเอาสภาวะนิพพานไปใช้ในชีวิตประจำวันนั่นแหละ เป็นยังไงก็คือไปแบบเบาๆสบายๆไม่ได้คิดอะไรมากมายว่างๆโล่งๆก็คือชิลๆถูกไหม ชิลๆนั่นเอง ไม่ต้องแบบว่าไปอะไรมากมายก็จะเกิดความสุขได้ ความสุขก็คือไม่คิดไงไม่คิดก็ไม่หนัก ไม่หนักไม่หนักไม่มีปัญหาไม่เว่นเว้อไม่ฟุ้งซ่านไม่วุ่นวายไม่สับสน อืม ก็จะเกิดสภาวะตรงนี้ได้ ดังนั้น คือ พอเกิดความว่างตรงเนี้ยเรามองลึกลงไปแล้วกันเราเราเรามองไปถึงความรู้สึกด้วยคือความว่างเนี่ยมันก็จริงๆแล้วถ้าเข้าถึงความว่างจริงๆมันก็จะเป็นขั้วเดียวกับความปิติปิติคืออะไรความรัก ความรัก ความเมตตา ความเมตตา ทำไมความรักถึงเป็นความสุข ความรักความว่างคือ มันคือสภาวะเดียวกันนะแต่คือมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในขณะที่เราเกิดความว่างแต่เราไม่รู้ตัว คือตอนเรานิ่งๆว่างๆเนี่ยคือเราเกิดความรักแล้วนะแต่เราไม่รู้ตัว คนสงสัยว่าเฮ้ย อาการของความว่างกับความรักมันเกี่ยวโยงกันยังไงก็ลองรู้สึกดูสิถ้าเกิดว่าใครนั่งแล้วเกิดปิตินะณสภาวะนั้นนะเราจะรู้เลยว่า เราไม่ได้ต้องการอะไรแล้วอะชีวิตอะ คือมันแบบละไปแล้วนึกออกไหมมันละเป็นแต่มันเป็นสภาวะมันไม่ได้ละแบบว่าทั้งชีวิตคือมันเกิดขึ้นใช่ไหมตั้งอยู่แล้วก็ดับไปคือสภาวะมันหมดเมื่อไหร่ก็คือหมดแต่เราสามารถที่จะเรียนรู้จากตรงนั้นได้ว่าโอเคณขณะที่เราเกิดอะอะอย่างที่พี่อ้อมเป็นเฮ้ย พอนั่งสมาธิแล้วเกิดความว่างมากๆทำไมรักตัวเองจังเลยถูกไหมคำถามคือมาได้ยังไงก็คือมันคือเรื่องเดียวกัน เมื่อเราเมื่อเราเข้าถึงความความว่างแล้วเนี่ยความว่างคือเอ่อต้นกำเนิดของเราแล้วกันต้นกำเนิดของเราจิตวิญญาณของเรา มีความรักความว่างคือไม่มีตัวตนถูกไหมไม่มีตัวตน มีแต่ความว่างเบาสบาย มีแต่ความรักความเมตตา ความปิติยินดีแล้วถามว่าเวลาที่เรารู้สึกแบบเนี้ยมันเป็นความสุขเพราะว่ามันเบามันมีความสุขเราเกิดความรักเกิดความเมตตาเฮ้ยฉันไม่ต้องการอะไรแล้วนะเราเปลี่ยนจากคนที่ต้องการที่จะรับอย่างเดียวเป็นคนที่อยากจะให้ละอ่าบางคนรู้สึกแบบโหรู้สึกดีจังเลยอยากจะแผ่เมตตาให้กับคนนั้นคนนี้อยากจะมอบความรักให้กับคนนั้นคนนี้นี่ไงที่เขาเรียกว่าความสุขที่แท้จริงคือการให้พอเข้าใจยังว่าทำไมความสุขที่แท้จริงคือการให้เพราะว่าเราเข้าไปอยู่กับจิตวิญญาณของเราแล้วไงเราเข้าไปอยู่กับต้นกำเนิดของเราแล้วเหมือนที่บางศาสนาเขาบอกว่าเรากลับไปอยู่กับพระเจ้าแล้วก็คือเหมือนกันเราจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่แต่คือเรากำลังจะคือมันเป็นแค่คำนิยามอะแต่เรากำลังพูดถึงสิ่งสิ่งเดียวกันแต่แค่ต่างบริบทต่างคำนิยามต่างการให้ความหมายเฉยๆเพราะสิ่งเหล่านี้เราไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่ไม่ได้มีใครที่เอ่อจับต้องได้จริงๆก็เลยไม่มีใครที่เลยเลยไม่สามารถนิยามเป็นสากลได้ถูกไหมก็แล้วแต่ศาสนาละแล้วแต่นิกายต่างๆดังนั้นพอเราเข้าถึงความสุขตรงเนี้ยความรักความปิติยินดีความสุขความเมตตาความว่างความนิพเอ่อลักษณะคือนิพพานแล้วแล้วตรงนั้นมีอะไรอีกมีเยอะมากนะความเชื่อก็มีเวลารู้สึกแบบว่างสสสนิทมากๆเนี่ยเราจะเกิดความศรัทธาโดยที่เราไม่รู้ตัวเราจะเกิดพลังอะไรบางอย่างที่เข้ามาก็คือพลังจากต้นกำเนิดของเรานั่นแหละเราจะรู้สึกเลยว่าโอ้เราเก่งเนาะเรารู้สึกว่าเรามีความเชื่อมั่นเรารู้สึกว่าเราเนี่ยเหมือนได้รับพลังจากผู้วิเศษมาติดตัวมาถูกไหมแต่สิ่งเหล่านี้คือต้องค่อยๆพิจารณาตัวเองไปว่าโอเคเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างในชีวิตแต่สิ่งที่ได้รับมาเนี่ยจริงๆไม่ได้มีอย่างเดียวเราจะได้รับโดยที่เราไม่รู้ตัวหรอกแต่เราจะรู้ตัวต่อเมื่อเราได้ได้ได้เริ่มพิจารณาอาจจะเปรียบเทียบกับตัวเองในเมื่อวานหรือวันก่อนอะไรเงี้ยเราก็จะเริ่มเห็นชัดขึ้นเราก็จะมีสิ่งที่เปลี่ยนไปค่อยๆเปลี่ยนไปคือมันเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าเราจะค่อยๆรับรู้แล้วกันดังนั้นพอเราได้รับในสิ่งเหล่านี้ตอนที่เราฝึกสมาธิแล้วอ่ะมันไม่มีเหตุผลเลยที่เราจะไม่ได้รับสิ่งเหล่านี้ตอนที่เราไปใช้ชีวิตด้วยเราได้รับความรักความเมตตาไปแล้วถูกไหมจากจิตวิญญาณของเราส่งมาแล้วเราก็จะเกิดสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายในชีวิตประจำวันเวลาเจอใครเราก็จะเกิดความรักได้ง่ายเราจะยิ้มแย้มได้ง่ายถูกไหมคือคนมีความสุขก็ต้องยิ้มแย้มพอแย้มเสร็จปุ๊บ เราก็จะกลายเป็นคนที่พลังงานดี ถูกไหม พลังงานดีเราเกิดความรักความเมตตา เห็นคนนั้นคนนี้เราก็จะกลายเป็นผู้ให้โดยปริยาย แล้วก็จะ อยากจะช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ เพราะเรามีความสุข พอมันสุขเต็มแล้วเราก็จะอยากช่วยเหลือคนเอง แล้วเราก็จะเข้าใจสิ่งที่คนอื่นเป็นโดยอัตโนมัติ เพราะเวลาเกิดสติเนี่ยในระดับที่ละเอียดมากๆขึ้นเนี่ย เราจะไม่ได้แค่แค่เข้าใจตัวเอง เราจะเข้าใจคนอื่นด้วย เพราะเรากับคนอื่นจริงๆแล้วเหมือนกันไง มันก็กลับมาที่สิ่งเหล่านี้ก็คือว่าเรากับทุกเราทุกคนเนี่ยเหมือนกัน เพราะเรามาจากต้นกำเนิดที่เดียวกัน เรามีความรักเป็นพื้นฐาน เราก็จะเข้าใจแล้วว่า อ๋อ โอเค สิ่งที่เขาทำเนี่ย เขาแค่ไม่รู้ความจริง เหมือนเราแต่ก่อนน่ะ เหมือนเราก่อนเข้าใจ วันนี้เราเข้าใจแล้วปุ๊บ ก็ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะต้องเข้าใจหมดถูกปะ ก็อาจจะมีคนที่ยังไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไง เมตตาเขา นั่นแหละ พอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆปุ๊บ เราก็จะเริ่มตื่นรู้ไป ตื่นรู้จากเรื่องต่างๆในชีวิต เริ่มตื่นรู้ว่า อ๋อ โอเค คนเรานะเป็นแบบนี้นะ ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้เพราะอะไร อะไรเงี้ย เราจะเริ่มเข้าใจตกผลึกตื่นรู้ จากนั้นพอเราเริ่มตรงเนี้ยเข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้น เราก็จะยกระดับตัวเองขึ้นมา กลายเป็นคนที่เข้าใจชีวิตมากขึ้น เข้าใจโลกใบนี้มากขึ้น ถ้าถึงตรงนั้นปุ๊บ ก็คือพลังงานเราจะเปลี่ยน พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเนี่ย รอบๆข้างเราก็จะเปลี่ยนตาม นะ ใครที่สงสัยว่า โอ๊ย ทำไมชีวิต ผมเพิ่งลงคลิปไป ทำไมชีวิตไม่ดีเลย ทำไมเจอแต่เรื่องไม่ดี เจอเรื่องนั้น แล้วก็ไปเจอเรื่องนี้ เรื่องนี้ก็ไม่ดี เรื่องนั้นก็ไม่ดี พลังงานไม่ดีไง พอพลังงานไม่ดีมันก็ดึงดูดเรื่องไม่ดี ก็เป็นเรื่องปกติ แต่เราเข้าใจหรือเปล่า ดังนั้นเปลี่ยนอะไร อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนข้างนอก มันเหนื่อย แล้วก็เปลี่ยนยาก เปลี่ยนตัวเองก่อน เปลี่ยนตัวเองปุ๊บ คนอื่นเปลี่ยนตาม เพราะอะไร เพราะเราทุกคนเหมือนกันไง ถ้าเราอยากจะเริ่มเปลี่ยน เราเปลี่ยนความเป็นเราก่อน เราเปลี่ยนความเป็นเราปุ๊บ เรารอบๆข้างก็จะเปลี่ยนตาม เพราะอะไร เพราะทุกอย่างเป็นแรงดึงดูดอะ เป็นพลังงานอะ เป็นสิ่งที่สามารถดึงดูดได้ ดังนั้นเริ่มต้นจากตัวเรา ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับ ธรรมชาติไม่ยากเลย ง่าย เพราะฉะนั้นอย่าไปทำให้มันยาก ฝึกง่ายๆ ทำให้เป็นนิสัย ทำให้มันเป็นธรรมชาติ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าใจความจริงทุกอย่างเองครับ ก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกคนครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเจอกันต่อในห้องนะ ใครจะเข้าก็แอดเข้าไปได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่มังกรขอบคุณน้องมุกด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ
วันนี้ทำหน้าที่ได้ดีมาก ขอบคุณมากๆเลย
ครับขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราทำสมาธิให้องค์พากันนะครับสิบนาทีนึกถึงท่านตอน